สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่วงสาระยังมีอยู่นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับของเล่นจากทาง NECA กันอีกแล้วนะครับผมในซีรีส์ของ Godzilla นะครับผมวันนี้จะมาในธีมของเจ้า Godzilla แห่งยุคโชวะนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันนะว่าเจ้าของเล่น NECA จากทางยุคโชวะเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ตัวนั่นเองนะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือเจ้า NECA Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือจะเป็น Godzilla ภาคแรกนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของคุณปู่ของเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Godzilla รูปแบบอย่างนี้นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้าน Godzilla ขาวดำนะครับผมก็ตามปีที่มันฉายเลยก็คือยังเป็นหนังฟิล์มชุดเอ่อชุดดำอยู่เป็นฟิล์มดำอยู่นะครับผมก็จะเป็นของเล่นประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ตัวงานนะครับผมก็จะมาลักษณะประมาณนี้นะครับก็คือเป็น Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ กันเลยทีเดียวนะครับผมหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวตัวลักษณะงานเนี่ยคือจะเป็นขาวดำนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับกล่องพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับผมนี่คือจะเป็นตัวเวอร์ชันแรกนะครับแบบนี้ก็ของก๊อปค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนก็ระวังกันให้ดีนะครับแต่ว่ามันก็แยกยากอยู่เหมือนกันนะครับของเล่น NECA เนี่ยนะครับผมนะ ซึ่งตัวต่อไปนะครับผมก็คือเจ้า NECA Godzilla หนึ่งเก้าห้าหก นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับผมก็คือว่าจะมีการลงสีตามโปสเตอร์หนังเลยนะครับผม Godzilla King of the Monster นะครับผมก็คือจะเป็น Godzilla ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ได้ไปฉายในอเมริกานั่นเองนะครับผมก็ที่ได้ไปทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องอะไรของเขานั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นสีโปสเตอร์เวอร์ชันนะครับผมก็คือเป็นสีที่มาจากโปสเตอร์แบบนี้เลยนะครับก็คือจะมีลักษณะที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับมีสีเหลืองแต้มๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ครีบหลังเป็นสีออกแดงๆเลือดหมูเลือดหมูแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตัวโมเดลเนี่ยยังเป็นทางด้านของ Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ ตัวแรกเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าแตกต่างแค่สีนะครับผมแล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นฉากแถมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะครับผมในช่องก็สามารถไปหาดูได้เลยนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นทางด้านของ NECA Godzilla หนึ่งเก้าหกสอง หรือว่าจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla ปะทะคิงคองหรือคิงคองปะทะ Godzilla แห่งยุคโชวะนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เป็น Godzilla หน้ากบของเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นคู่ปรับของคิงคองในยุคนั้นเลยนะครับผมก็สังเกตดีคือว่าเป็น Godzilla ที่หน้าตาเหมือนกบเลยนะครับผมถ้าดูมุมมองแบบนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความเท่ในระดับหนึ่งเลยนะครับในยุคโชวะนะครับผมแล้วก็มาสู้กับคิงคองด้วยนะครับก็ยิ่งเท่ไปใหญ่เลยนะครับผมก็ใครจำได้ดีก็คือจะเป็นท่ากระพือปีกเป็นท่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตัวนี้ผมก็รีวิวไปในช่องแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้ในช่องได้เลยนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือเจ้า NECA Godzilla หนึ่งเก้าหกสี่ จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla ปะทะมอทราหรือมอทราปะทะก็อดซิลล่านั่นแหละนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ตัวนี้เป็นอ่าเป็นภาพยนตร์ที่ก็อตซิลล่านะครับผมได้มาพบกับมอทรานะครับผมก็คือจะเป็นมอทรา ตั้งแต่ยุคโชวะเป็นภาคแรกเลยก็ว่าได้นะครับผมนะเป็นมอสท่าคือผีเสื้อนั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่คนทุกคนรู้กันอยู่ดีนะครับแล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือจะมีลักษณะอ่าตรงเนี่ยตรงคิ้วของมันนะครับจะมีความเข้มมากๆนะครับคิ้วเข้มคิ้วดกกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีลักษณะตัวมันประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็อ่ะลืมพูดไปนะครับก็คือตัวงานเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ Atomic Breath แถมมาให้ด้วยนะครับผมเหมือนกับทางด้านของ หนึ่งเก้าหกสอง นะครับที่จริงมันมีแถมให้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายไปนะครับผมนะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับหนึ่งเก้าหกสี่ กับ หนึ่งเก้าหกสอง นะผมค่อนข้างที่จะจำผิดกับ สอง ตัวนี้มากๆเลยนะครับชอบสลับกันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ก็คือจะมี สี่ ตัวหลักๆประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเนก้าก็อตซิลล่าแห่งยุคโชวะนะครับผมก็ท่านใดมีตัวไหนบ้างลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมแล้วก็ใครได้ตัวไหนก็ลองหาซื้อกันดูนะครับผมนะหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นตัว หนึ่งเก้าสี่ ตัวแรกเนี่ยงานแท้เนี่ยหายากแต่ว่าตัวอื่นๆน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็ลองหากันดูนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ